อ่านี่ครับอาหารเช้าของเราเสร็จเรียบร้อยเป็นส้มตำนะครับเครื่องกระเพาะทอดหัวใจทอดแล้วก็ ต้มนะครับ อ่า นี่ครับ สุดยอดเลยซุปนะครับซุปกระเพาะหมู แล้วก็หัวใจนะครับ แซ่บๆครับไปเลยกันเลยไปเอาช้อนมาลูกไป เอาช้อนมาเร็วข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง เป็นไงส้มตำเป็นไงเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
ใช่ พ่อมันกี่เม็ดเหรอบอก
นี่ครับ กินมือเลยครับเม็ดเล็กๆประมาณห้าหกเม็ด
ไม่เล็กเหรอ
อืม
ไม่เล็กๆงัดมาครึ่งเม็ดไง
อืม อืมอร่อยอ่าลุยกันเลยครับผมข้าวแซ่บๆครับ อ่ะไม่เอาน้ำเลย
<laughs>
อ่ะข้าวเลยครับผม มา โอ้สุก นี่หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วนะครับ ใส่พริกหยวกเข้าไปด้วย อืม บรรยากาศดีครับ ลมหนาวว้ายวายพี่น้อง กินข้าวนอกบ้าน นี่ก็คือตรงนี้มันไม่เค็ม
มันเค็มเหรออ่ะหนูว่ามันไม่เค็มนะ
ครับ พี่อาบน้ำเลยพี่
อาบแล้ว
อืมไม่น้องตัวอย่างบอกทำไม่ทำ
พี่ฟิวบอกว่ากินข้าวก่อน
อืม เห็นไหมอืมอร่อย
เรากินแล้ว
ก็บีบน้ำมะนาวใส่ดูกล่อมเลย รสชาติกลมกล่อม
แต่ไม่เห็นจะมีเปลือกมะนาวเลย
หม้อ อันนี้อันนี้บีบใส่ไม่ใส่เกลือ
อ่ะ ใส่ส้มตำลงไปเยอะๆ
อืม นี่
ใส่เนื้อลงไป
อืม
ซูชิเนื้อส้มตำ
อ่าจริงๆ
แต่ข้าวมันดูไม่เหมือน
ญี่ปุ่นเขากินข้าวเหนียวแล้ว เม็ดมันงามด้วยเม็ดข้าวเขาไม่อ่อนมันแบบข้าว
ข้าวสวยญี่ปุ่นแล้วบอก
ข้าวแข็ง อืมข้าวแข็ง ต้นกล้วยก็ตั้งแต่เหี่ยวแล้ว มันแดดมันไม่ฝนไม่ตกแล้วมันเข้าหน้าหนาว พื้นดินแห้งแล้ว ไม่ลองกินน้ำซุป แล้วเรียนเก่งๆอาหารมันครบห้าหมู่
จำหนูว่าพวกมันขาดอะไรไปนะวะ
อะไรครับ
ผลไม้ของหวาน
ไม่มี มีแอปเปิ้ลไหม หรือฝรั่ง
ของหวานก็มีป่ะ
นะ
สาคูไหม
อืม พระอาทิตย์เปลี่ยนทิศแล้วปกติมันแดด พระอาทิตย์มันเบี่ยงมาทางนี้แหละ มันเลยทำให้บ้านเราเย็น แต่ก็สายปันเนี่ยพระอาทิตย์มันขึ้นไปตรงๆก่อน มาเข้าหน้า แก้วมาพ่อหน่อยลูก เอาน้ำ
ก็ จังหวัดอื่นที่เขาไม่มีหน้าหนาวเขาคงจะร้อนมากเลย
ภาคใต้ไม่มีแน่นอน แต่เขามีฝน
ฝนก็จะตกเยอะมากเลยเหรอ
อืม แปดเดือน ภาคใต้มีฝนแปดเดือน
โอ้โห โคตรเยอะ
มีฝนแปดเดือนมีแดดสี่เดือน คนใต้อยากสัมผัสหนาวต้องขึ้นเหนือหรือมาอีสาน
แล้วแต่เขาก็จะหนาว เพราะว่าเขาไม่เคยไปที่หนาว
เพราะเขาไม่เคยใช้ชีวิตในหนาว เขาก็จะรู้สึกหนาวกว่าคนภาคอื่น
พระอาทิตย์ลงทิศใต้ ทิศใต้จะสว่าง ทิศเหนือจะลงจะค่ำ
มืด จะห่างกันประมาณหลายนาที
แล้วทำไมตอนเช้าอาทิตย์จะขึ้นแล้วใต้มันจะมืดหรือจะสว่าง
อืม เวลามันช้า
แม่บอกให้ยกกล่องนี้เข้าไป
ให้บอกว่าอาทิตย์ขยับสิลูกขยับ
โลกโลก โลกหมุนรอบพระอาทิตย์
พ่อหัวพ่อเหลือครึ่งหนึ่ง
ได้ไหม เอาลูก ไปอีกนะ
กินคำสุดท้าย
กินให้เยอะๆเลย
ก็อิ่มแล้วแหละแต่หนูจะกินต่ออยู่แต่หนูไม่ใส่ข้าวเพราะว่าหนูอิ่ม
ครับทานมื้อเช้าวันนี้ก็อิ่มแต้เลยครับเรียบร้อยเลยครับเรามาเติมด้วยผลไม้ ขนมหวาน น้องปึก เอ่ออะไรติดแก้มมาลูก อืม พี่กินอะไร ฝอยทอง อ่า ฝอยทองอร่อยเลย น้องพึกกินขนมข้าวผัดมาลูก โอ้มีไส้ถั่วดำด้วย เนี่ยมีส้มด้วยนะครับผม อันนี้ลองเปิดให้พ่อดิมันคืออะไรขนมเทียน นี่
แทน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 
ขนมไทยครับ อืม มันคืออะไรนะ
แทนแทนแทนแท
โอ้น่ากินน่ากินเดี๋ยวพ่อขอ
น ครับสามเหลี่ยม
มันคืออะไร
สามเหลี่ยมจัตุรัส
เหนียวไหมเหนียวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหนียวนะโอ้มีไส้ถั่วเหลืองข้างในครับผม น่ากินอยู่ครับ อืมอร่อย ออกไปทางขนมยวน เค็มๆว่ะ เป็นเค็มๆนิดนึง
เออมัน ส้มสีส้มเลยค่ะ
อ่ะปอกเลยส้มปอกเลย ได้ไหม กล้วยนะกล้วยไม่เปรี้ยวเดี๋ยวกล้วยดีกว่า กินกล้วยวันละหกลูกอายุยืนเขาบอก
อายุยืน
เอาบอกดิ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจิกให้ส้ม อ่ะบอกได้ส้ม อืม กล้วยน้ำว้าอย่างงี้อายุยืนกินเลยหนูจะกินไหม กินก็กินเอาคนละลูกนี่ของพ่อก็มี อ่าเอ้ยห่อให้ด้วยอีก เออได้การ thank you กล้วย กินขนมไหมลูกอืม <laughs> อร่อยนะ อ่ะบอกได้แล้ว เสร็จแล้ว อ่าทำการบ้านต่อ บอกได้ไหมเส้นใหญ่เยอะไหม ส้มเมืองจีนหรือเปล่า เดี๋ยวเอาส้มตำไปทิ้งลูกทานไม่หมดมันทานอีกไม่ได้ได้ส้มตำมันไม่อร่อย
อ่ะปะ อ๋อส้มตำแสดงว่าเขาเอาส้มไปตำ
เอามะละกอไปตำอืม
ส้มตำ
นี่ครับส้มอันนี้ส้มกินไม่ต้องตำ
ไม่มีเม็ดเลยพ่อ
อืม
ไม่มีเม็ดเลย
อืม พริกเอ้ยกินส้มไหมลูก กินส้มไหมครับ ไม่เอา
เพิ่งเคยเห็นส้มที่ไร้เม็ดอ่ะ
อืมไรเมล็ดไรเมล็ด
ไม่ต้องแกะแล้วแหละ
อืม
อืม
เป็นไงอร่อยเลย
น้ำเยอะมาก
<laughs> ธรรมชาติของเด็กครับต้องเอาเสื้อเช็ดปากครับบอกยังไงก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เนี่ยของพ่อนี่อย่างนี้เลยสุดยอดเลย
พ่อใช้มือเดียวแกะได้เหรอ
ได้เลย มืออาชีพนะ ย้อนแสงมืดอยู่หน้ามืด ดูครับแดดวันนี้ครับสภาพแดดวันนี้โอ้โห แต่ไม่อยากเดินออกไปข้างนอกเลยครับแต่ว่าลมเย็นมันเป็นแดดแบบแห้งๆหน้าหนาว สุดยอดเลยแล้วก็นั่งกินส้มอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
พ่อ
อืม
ไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
อืม มันพ้นหน้าฝนแล้วไง ต้นกล้วยเราต้องได้รดน้ำแล้วต่อไป ต้นต้นพืชผักอะไรแล้ว
หนูลดแล้ว
อืม โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำ family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม